ราดไปแล้วแม่ นี่จ้ะร้านลอดช่องน้ำตาลสดกูจะได้กินละ ลอดช่องในตำนานอุ้ยนี่ไม่รับเงินโอนเหรอคะ ตายแล้ว อ๋อก็เป็นเผือกที่จะอ๋อก็คือลอดช่องเนี่ยก็เรา
มันจะ ใช่มันจะนัว
add ของพวกนี้เข้าไปอีกใช่ไหมคะ ทับทิมกรอบค่ะเผือกแล้วก็ลอดช่องตักเลยจ้าเวฟในเวฟนี่อ๋อนี่ไง นี่เลยจ้า นี่ น้ำแข็งภูเขาไฟเหรอ ราดไปแล้วแม่นี่ โอ้ย
ค่ะจะเป็นนมข้นแล้วก็นมสด
โอ้โห นี่ค่ะ โช โชคนทำน่ารักจังเลยค่ะนี่ นี่ มันคือน้ำตาลอะไรนะคะ
น้ำตาลโตนดค่ะ
น้ำตาลโตนดอ๋อ30 บาทเหรอคะโอเคนี่ค่ะ นี่อย่างนี้เลยนะคะปกติแล้วนะนี่ มาชิมกันดู พอคนแล้วนะคะนี่ ความสวยอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก ชอบเลยรู้ปะชอบเผือกที่มันละลายแบบกับน้ำกะทิอ่ะ มีความนัว เผือกลอดช่องแล้วก็ทับทิมกรอบ